เพลงแล้วกัน
อ๋อเราได้อยู่แล้วค่ะชิวๆค่ะ
เราได้ค่ะแต่ว่าน้องๆจะไหวหรือเปล่า
เอาแล้วไง
โอ้ อย่างนี้น้องก็มีนะ
น้อง น้องๆบอกไหวแต่คุณพ่อคุณแม่เริ่มเกิดจากการกุมขมับนะคะ
คุณแม่บอกกลับได้แล้ว
มากันตั้งแต่เจ็ดโมงแล้วถ้าเราเป็นพ่อแม่เราจะเรียกลูกกลับนะแก้ว
เออ ไม่ดูน้องๆอยู่ข้างหลังสิคะ
ไม่ไม่ตอนเช้าๆเป็นเด็กๆตอนนี้เป็นคุณพ่อคุณแม่ขึ้นไปโดด
ตั้งแต่โดดโดดตั้งแต่เจ็ดโมงเลย
ขอระบายความเครียดค่ะดึงดึงดึงนะ
โอ้น่าเล่นมากๆเลยนะคะข้างหลัง
เอาเป็นว่านะวันนี้เนี่ยสนุกมากๆแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนด้วยที่มาอยู่รอเฟย์ฟางแก้วหรือเปล่าไม่รู้
อ่ะ หรือเปล่า
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่มาอยู่ด้วยกันหน้าเวทีตรงนี้ต้องขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
อ่ะ
แล้วก็อยากจะอวยพรทุกคนสำหรับวันเด็กวันนี้นะอยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่เหมือนทุกๆ
อ่ะ
ค่ะ
วันด้วย
ถูกต้องนะคะแล้วก็ยังไง ความจริงแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่แค่เป็นเด็กดีแค่วันนี้วันเดียวนะเป็นเด็กดีได้ทุกๆวันเลยเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่คุณครูญาติพี่น้องทุกคนเลย
ใช่ ถูกต้อง เจ๊ได้เลยนะคะที่พูดนี่ไม่ได้แปลว่าเราโชว์จบแล้วนะเพราะที่เดินออกนี่หมายความว่ายังไง
คุณคิดผิดมากค่ะเดินกลับเข้ามาเดี๋ยวนี้นะคะ
เพิ่งค่ะอย่าเพิ่ง นี่เราจำหน้าได้หมดแล้วนะ
เดี๋ยวเราพูดผิดคิวไปหรือเปล่าคะ
โอ้ไม่เอาไป
อันนี้ดีกว่าก่อนที่เขาจะรีบไปกันเราไปฟังเพลงสุดท้ายกันค่ะ
ไปไป เรารีบร้องดีกว่า
โอเคค่ะเพลงนี้ขอร้องแบบออกมาจากตับไตไส้พุงออกมาเลยนะคะร้องดังๆพร้อมกันเลยค่ะไม่ใช่อิจฉาค่ะ
โอ้ตายตายตกงานแล้วตกงานแล้ว
จะไหวไหมเนี่ย
ขอท่อนฮุกดังๆเลยนะว่า
happy มากค่ะ
เรากำลังจะตก ร้องกันเก่งมากๆเลย
ขอบคุณมากเลย
เอาท่อนนี้ขอดังๆเลย
พยายามจะทำให้ ฉันคงไม่ยอมรับหรอกแต่ฉันมันต้องยอมแพ้ ว่า พร้อมกันผิดก็ตรงที่เพลอใจ ไปรักเธอ ผิดก็ตรงที่รักเธอ เขารักเธอตอนนี้ ใจไปแล้วทุกวันจนใจรักมาแล้ว ไม่อยากเห็นเขาดีกว่าว่าไม่ใช่ คนดีๆมีคนจองตั้งเยอะไป ทำไมทำไมทำไมไม่สนใจ ทำไมต้องทรมานนักหรือไง เอ๊ะ รู้มีเจ้าของที่ต้องการ สำคัญ ไม่ได้แค่ไป
โอ้โหร้องกันแน่นขนาดนี้นะคะท่อนสุดท้ายแล้วขอดังๆเลยนะ ก่อนจากกัน one two
ผิดก็ตรงที่ คนที่นั่งร้องได้
ข้างหลังช่วยร้องได้นะคะ
จนใจรักเราแล้ว อีกนิดเดียวไม่อยากเห็น
สุดท้ายแล้ว
ไม่ใช่ รักเธอ ใจไปแล้วทุกวันจนใจรักเราแล้ว ไม่อยากเห็นเขาดีกว่าไม่ใช่อิจฉาแต่ว่ามันรักเธอ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทั้งสามคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้สุดยอดมากสวัสดีครับ
แรงเยอะไหมลูกแรงเยอะไหม จะบอกว่าเดี๋ยวจะมีกระเป๋าแบบนี้มาแจกน้องๆทุกคนในนี้เลยอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ
แจกแจกเราด้วยนะคะ
ได้
เราเป็นเด็ก
ยังเด็กอยู่
เด็กค่ะ
วันนี้นี่ต้องบอกว่าเขาเด็กแล้วแรงเยอะจริงๆ เพราะว่าสามงาน
ถูกต้องสามที่แล้วเหรอครับ
สามนี่เป็นที่ที่ ที่สาม
ที่สามค่ะ แต่ต้องบอกว่าขึ้นมาแล้วเจอน้องๆที่พลังเสียงเนี่ยไม่ตกเลยแม้ว่าจะมาเวลาเดียวกับเราเลยค่ะ เริ่มตอนเช้า
แอบบอกนิดนึงว่าที่นี่ร้องเสียงดังมากค่ะ
นี่
ที่สุดแล้ว
สุดยอด
เพราะว่าที่นี่วัยรุ่นที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่
โดยเฉพาะกลุ่มนี้นะวัยรุ่นมากตามไปทุกงานเลยค่ะ
มี
แรงไม่ตกเลย
สุดยอดมาก
และข้างหน้าก็ร้องได้ทุกคำ
เออไม่มีใครสู้แถวนี้ได้แล้วล่ะ มาตั้งแต่กี่โมงลูก ไม่ไปไหนเลยอยู่ตรงนี้ตลอด
มาช่วยมาช่วยจัดเก้าอี้เหรอคะ
มายืนเคารพธงชาติค่ะ
ใช่ ขนาดปวดห้องน้ำยังไม่ไปเลยนะคะเนี่ย
ไม่คือว่ากลิ่นโชยเลยค่ะตรงนี้
ถือว่าเปียกๆนะครับ
คือถ้าไปต้องแบบเอากระดาษมาแล้วแปะชื่อว่าตรงนี้จองอะไร
ของ ฉัน นะคะ
เป็นขาประจำเลยนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าวันนี้ทั้ง สาม คนก็มาปิดเวทีงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี ห้าสิบห้า ของกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะครับ
ต้องขอบคุณด้วยนะคะกระทรวงศึกษาธิการด้วยที่ให้โอกาสนะคะพวกเราได้มาเจอกับน้องๆที่นี่มีความสุขมากๆนะคะในวันเด็กปีนี้ค่ะ
ถือเป็นการปิดวันเด็กของพวกเราที่สวยงามมาก
ครับ
ก็ที่สำคัญก็ต้องขอบคุณน้องๆด้วยที่อยู่รอกันตั้งแต่เช้า
ๆใช่สุดยอดเอาไหนขอเสียงให้ตัวเองอีกทีนึงเร็ว
โอ้โหเสียงดังมากแรงไม่มีตกเลย
มากค่ะ
นี่พี่เฟย์พี่ฟางพี่แก้วนี่นะคะ ถือว่าเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบของน้องๆวัยเด็กๆหลายๆคนเลย คือนอกจากจะน่ารักด้วยร้องเพลงเก่งเต้นเก่งด้วยนะเรื่องการเรียนก็ไม่ทิ้งเลยนะ
ถูกต้อง
นี่เด็กจุฬานะจ๊ะ
โอ้เรียนคณะอะไรกันบ้างล่ะครับเรียนคณะอะไรกันบ้าง
เออ
เอาจะอยู่ปีหนึ่งค่ะคณะรัฐศาสตร์จุฬาค่ะ
ครับ
ค่ะฟังปีสองบัญชีจุฬาค่ะ
อ่า
แต่แก้วเอ่ออยู่สแตมฟอร์ด
อีกที่หนึ่ง
อ๋ออยู่สแตมฟอร์ด
อันนี้ก็อยู่
marketing ค่ะ
อยู่กามิกาเซ่ University
ใช่
เมื่อกี้มีล่าบอกแล้วเออ
เอ๊ะแต่ทำไมเราไม่เจอกันนะครับ เพราะว่าพี่นพก็เรียนที่นิเทศจุฬานะ
จริงเหรอคะ
ครับ แต่เรียนเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับ
อันนี้คงไม่เจอแล้วล่ะค่ะ
คงไม่เจอนะครับ
สี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ
นั่นก็เกินไปไม่อยากบอกเลยนะว่าพี่นพเป็นย่าเออเป็นเพื่อน เพื่อนกับอาหรือว่าลุงของน้องคนใดคนหนึ่งเนี่ย
ใครอ่ะ
ไม่บอกแล้วกันเป็น
อ๋อเหรอ
ใครเป็นหลานพี่ฟอร์ดบ้าง
อ๋อ
เออ
เป็นเพื่อน
สุดท้ายก็บอกนะ
อันอันนี้รวมญาติกันแล้วค่ะ
ลุงเหรอเป็นลุง
เพื่อนเพื่อนรุ่นน้องเป็นน้า
น้า
เป็นเพื่อนรุ่นน้องของ
อันนี้ต้องเลขสี่เลขห้าละค่ะล้อเล่นนะล้อเล่น
ว่าเลขสองเองครับยี่สิบสี่เอง
โอ้เราอย่าพูดเรื่องอายุเพราะมากหัวใจจะวายค่ะอารมณ์เสียนะคะ
ให้ฝากผลงานดีกว่าเนอะ
เอออ่ะไหนๆน้องๆก็มาแล้วนะคะ ผลงานมีอะไรบ้างฝากแฟนๆได้เต็มเหนียวเลยจ้า
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยก็ฝากสำหรับอัลบั้มที่ ห้า แล้วกันของพวกเราเฟย์ฟางแก้วนะคะ ก็จะได้เห็นซิงเกิลแรกกันภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้แน่นอน
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับงานพิธีกรนะคะ งานละครแล้วก็งานหนังเนี่ยก็อยากจะให้ติดตามด้วย เพราะว่าในปีนี้เนี่ยจะได้เห็นพวกเราสามคนอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่
แล้วน้องแก้วล่ะครับ อยากจะฝากอะไรดี
ค่ะ ก็เอ่อเพื่อนก็ฝาก
หมดแล้วเหมือนกัน
หนังหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ
เขาเล่นกันหมดเลย
แล้วก็ปีนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆแน่นอนค่ะจะมีเอ่ออะไรให้ เอ่อชิ้นใหญ่ๆมาให้เสียตังค์ให้น้องๆเสียตังค์
เสียตังค์
ชิ้นใหญ่ๆเลย
นะคะ
แลกกับความ
นะครับ
ชิ้นใหญ่ๆค่ะ
สุขค่ะ
คือจะบอกว่ามันไม่ได้เสียตังค์นะคะ
ความสุข
เป็นการสอนที่เรากำลังจะบอกให้น้องๆทุกคนนะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้กลับไปหยิบกระปุกออมสินนะคะ
ค่ะ ถูกต้อง
แล้วก็หยอดวันละหนึ่งบาทหรือว่าห้า
เออ
อ่ะ
บาท เก็บไปเรื่อยๆจนถึงวันนั้นรับรองว่าสามารถนำเงินที่เก็บหอมรอมริบเนี่ย
อ่ะ
มาใช้ได้แน่นอน
ใช่
อ๋อ
แลกกับความสุขของเรา
เป็นการฝึกเหมือน
เหมือนจะสอนให้น้องๆเก็บออมนะคะแต่ว่าก็เอ่อมาใช้จ่ายเรานะคะ
อดออม
ในสิ่งที่ดีสนับสนุนให้เรา
ได้สิ่งดีๆไง
ใช่
มีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะ
ถูกต้อง
ก็แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาน่าจะใช้ตู้เซฟกันแล้ว
คะ
เออ
มั้งคะ
อย่าง
เออ
คงคงไม่หยอดกระปุกแล้ว
นี้ขอบคุณล่วงหน้าเลยแล้วกัน
อยากรู้เลยอ่ะว่าเป็นอะไรอ่ะ
เขาไม่บอกหรอกเพราะเขาต้องอุบเอาไว้ให้น้องๆเก็บตังค์ไว้ก่อน
เรายังไม่รู้เลย
มีเวลาอีกสิบสองเดือนให้ทุกคนไขปริศนากัน
โอ้
สิบสองเดือนเลยเหรอ
ค่ะ
สิบสองเดือนเลยเห
เฟย์
อาจจะไม่
รอ
สองเดือน
ถึงอาจจะไม่ถึงไม่ถึง
นานไปค่ะ
ภายในปีนี้แน่นอน
ภายใน
ภายใน
ครับ
ปีนี้ค่ะ
ปีนี้ค่ะ
อ่ะใครรักเฟย์ฟางแก้วหยอดกระปุกเอาไว้ก่อนเลยนะจ๊ะหยอดหรือยังเริ่มหยอดหรือยัง
ไม่ต้องหยอด
ไม่ต้องหยอดโอ้โห
อันนี้แบบกดเงินสดออกมาเลยทันทีทันใด
ไม่ต้อง ไม่ต้องหยอดก็แม่คะ
เออเออเออ
หยอดเก็บไว้เองจะได้ภูมิใจแบบว่าที่เหลือก็ให้คุณแม่สมทบทุน
อ่า
เออ
คุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่ลำบากใจแล้วก็
เออ ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ไว้ตรงนี้เลย
จะได้ จะได้อนุญาตให้มาดูเฟย์ฟางแก้วต่อไปนะ
แล้วก็พาคุณแม่คุณพ่อมาด้วยเลย
ได้
โอ้อัน
ก็ได้เนาะ
ค่ะ
นี้เริ่มจะเริ่มจะได้เขาลางเลยนะว่าอะไรอะไร
วัยรุ่นวัยรุ่น
อะไรนะคะ
นะครับ
ระหว่างที่เราคุยกันอยากให้ดูสายตาของน้อง
ทำไมอ่ะน้องๆดูสายตาว่า
เขาจ้องมองแบบมีความสุขมากอ่ะมากับใครคะเนี่ยน้องมากับใครคะเสื้อส้มเนี่ยค่ะ
โอ้ มาไงครับ
มากับใครคะ มา มากับแม่
มากับแม่นะครับ
โอ
คุณ
้
นั่ง
แม่อยู่ไหน
เออมีความสุขเอ
อ๋อ
อ่า
ออยู่
อ๋อ
สวัสดี
นี่ลูกลูก
คุณแม่อยู่ข้างหลัง
นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะอยู่
ค่ะ
คุณแม่แอบอยู่ข้างหลังโอ
นี่ค่ะอยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่
้ดีมาก
คุณแม่วัยรุ่นมาก
โอ้คุณแม่ยืนหน้าเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยรับรองว่าคู่นี้ต้องไปทำอะไรพิเศษพิเศษด้วยกันกับเฟย์ฟางแก้วแน่ๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแกตัวนี้สแกนหน้าไว้หมดแล้วนะคะ
อืม
เ
ครับ
เห็นเห็นเห็นค่ะเราเห็น
ออ
ถูกต้องเราเห็น
เราเห็นแล้วเราจำได้
ดูแบบไสยศาสตร์มากเลยอะแกเราเห็นเรา
เราเห็นเราเห็น
มีการสแกนและ
เห็น
memory ไว้เลยนะครับ
ค่ะ
ต้องขอบคุณเฟย์ฟางแก้วมากเลยนะครับขอเสียงกรี๊ดให้กับเฟย์ฟางแก้วด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วันเด็กนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกคนค่ะ
น่ารักมากเลยนะคะโอ้โห
โชคดีนะครับ โอ้ย
อ่ะเด็กๆอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะอย่างที่บอกว่าพี่อนบกับพี่แนนเนี่ยมีถุงผ้าแบบนี้มาแจกน้องๆ